ตอนนี้มันก็เสีย
ครับ
ระยะเวลาที่ท่วมมานี่ก็จะ20 วันแล้ว
ฮัลโหล
แต่เราก็ได้ไปดำเนินการทุบประตูโน้นทุบแล้วอันนั้นลดแล้วแต่นี้มันมาติดอยู่ตรงบึงแม่โจน คือบริษัทที่เขามาตอนนี้มันแคบเหลือประมาณไม่ถึง2 เมตรอะ แล้วรกและตื้นเขินมากน้ำไม่ไหลค่ะ ก็อยากจะให้ท่านไปช่วยดูตรงนั้น
อ๋อเพราะดึงแม่ คนมาขุดบึงแม่โจรเนี่ย ขุดแล้วก็ดินสไลด์ลงไปในลำคลอง
เขาดินกองไว้คันบึงแล้วตอนนี้มันก็ฝนตกมันก็สไลด์ลงคลองสไลด์ลงคลองมันก็ตื้นเขินน้ำก็ไม่ไหล
ถ้าน้ำไหลไปก็จะไม่ท่วมหรือไงน้ำไหลไปไปลงไหน
ก็ ถ้าน้ำออกได้ก็ไปลงที่ไปเคาะ
เดี๋ยวผมเล่า
ประตูนู่นแหละ
พี่เล่านายก็ไม่เข้าใจไอ้ของเส้นเนี้ยที่ผมแจ้งนายว่าเราต้องที่เขาทำไอ้กระดูกบล็อก culvert ในเทปูนไว้ในบล็อก culvert เราพังแล้วน้ำมันก็ไหลตุ้มๆแต่คราวนี้ปัญหาไอ้ทุ่ง ไอ้6 หมู่บ้านเนี่ยเขาเรียกหนองอ้อ ในตำบลผมนะ มันก็ยังท่วมอยู่มันยุบเล็กน้อยเพราะว่ามันไปติดไอ้ดินที่มันสไลด์ลงไปที่เขามาขุด
สไลด์ลงมา
ไอ้บึงแม่โจนะครับแล้วก็
เขตอำเภออะไรเนี่ย
อำเภอเมืองค่ะ
เขตอำเภอเมืองตำบลยะยาวนะครับแล้วก็มัน
หน่วยไหนมาขุด
รู้สึกจะเป็นกรมทรัพย์
กรมทรัพย์ภาค 4
กรมทรัพย์
กรมทรัพย์ภาค 4
ครับ
อ๋อ
แล้วผักตบชวามันเยอะตอนนี้ผักตบชวาเนี่ยไปว่าเขาไม่ได้ครับนายเพราะมัน
นี้นะครับเรากำลังจะไปตรวจพื้นที่น้ำท่วมนะครับนายอำเภอต้องขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปครับเอารถยนต์ไปไม่ได้
ไปได้
ครับ เรามา นายอำเภอ ตอนนี้นะครับ เราพานายอำเภอมาดูที่เกิดเหตุที่เป็นพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ
ไอ้ตรงที่ว่าเขาบีบน้ำเข้าบึงอะตรงไหน
ตรงโน้นเข้าไปอีก
ไปอีกครับ
เข้าไปอีก
ครับ
เราต้องไปเอาตรงจุดนั้นออกหรือเปล่า
ต้องเอาออกเลยไปติด
ต้องมาตั้งแต่นั่นมาเลยครับ
ออกแต่โน่นเลยจากนี่ไปอีกกี่เมตร
ช้างเนี่ย
อ้อมไปเนี่ยไปงี้ได้เนี่ย
แต่ว่าถ้าแมคโครทำนี่หมายว่าเดินทำจากนี่ไปได้ใช่ไหมไปได้ไหม
ได้
ได้ครับ
ได้ครับได้
แมคโครไปได้
นั่นแหละครับ
ชาวบ้านบอกว่าดินเกิดจากการขุด
แล้วนี้ถ้าเอาขึ้นจะเอาขึ้นฝั่งไหนฝั่งนี้หรือฝั่งโน้น
ก็ต้องฝั่งโน้นนะครับ
ฝั่งโน้นเลยครับ
ฝั่งนี้คนเดินนะครับนายฝั่งนี้มันเป็น
อ๋อ สวัสดี